ครับก็ยังคงเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งให้สายมันสายเผือกได้เมาท์มอยกันอยู่เสมอ สำหรับอาซิงหรือคนเล็กไม่ยอมโตของเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวเช้าเรื่องของความสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้ซึ่งจบลงไม่ค่อยสวยสักครั้งเลย และโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับสาวๆซึ่งก็จากกันด้วยความเจ็บปวดทุกทีเช่นกัน แอดไปรวบรวมมาได้นี่มีประมาณเก้าคนครับ ที่อยู่ในกระแสสื่อจริงๆนะครับว่ามีความสัมพันธ์กับอาซิงและอาจได้รวบรวมไว้ในคลิปต่อไปซึ่งเป็นเรื่องราวประวัติเจาะลึกของอาซิงโดยเฉพาะครับอาเสียงเสร็จละกำลังจะตัดต่อแต่พอดีว่าในตอนที่ไปค้นข่าวเรื่องประวัติอาซิงเนี่ยก็ไปเจอกับข่าวนี้ขึ้นมาคือจะเล่าไปในคลิปนั้นเลยรู้สึกว่ามันจะมันจะยาวไปแล้วก็รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแอดก็เลยคิดว่าเออเรามาทำคลิปแยกออกมาดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องราวฉาวโฉ่ล่าสุดของอาซิงครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องรักๆใคร่ๆเช่นเดิมแต่คราวนี้มันยิ่งใหญ่อลังการกว่าครั้งไหนครับเพราะว่าคู่กรณีในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมีอายุแค่สิบเจ็ดปี ในขณะที่อาซิงอายุห้าสิบเก้าเข้าไปละช่องว่างระหว่างวัยที่มีคือสี่สิบสองปีสามรอบครึ่งอ่ะจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยนี่มันไม่ใช่พ่อกับลูกหรือว่าลุงกับหลานนะ แต่มันเป็นปู่กับเหลนเลยล่ะห่างกันสี่สิบสองปีเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงแอดได้ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็เรียบเรียงให้เข้าใจง่ายเป็นไทม์ไลน์มาเลยครับรับรองว่าดูคลิปนี้แล้วจะเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างทะลุปรุโปร่งแน่นอนเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อประมาณเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่แหละครับก็เผอิญว่ามีปาปารัสซี่เนี่ยได้ไปจับภาพของชายสูงวัยคนหนึ่งซึ่งปกปิดหน้าตาอย่างมิดชิดเลยเดินไปพร้อมกับวัยรุ่นสาวๆประมาณสักสามคน ซึ่งแต่ละคนนี่ก็สวยสดใสน่ารักอวบอันและก็เซ็กซี่เป็นอย่างมากส่วนคุณลุงจูงหลานคนนั้นถึงแม้ว่าจะใส่หมวกปกปิดหน้าตามิดชิดแค่ไหนก็ตามใครดูก็รู้ว่านั่นแหละอาซิง แล้วทั้งหมดนี่พากันไปไหนพวกเขาได้พากันไปลงเรือเล็กเพื่อจะนั่งไปขึ้นเรือยอชต์ลำใหญ่มูลค่าลำละกว่าร้อยล้านเหรียญฮ่องกงชื่อว่าเรือควอนตัมซึ่งมีชื่อของอาซิงเป็นเจ้าของ พวกเขาได้นั่งเรือออกไปประมาณช่วงบ่ายๆไปลงเรือไปปาร์ตี้ไปเล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็กลับเข้าฝั่งเวลาประมาณสักสี่ทุ่มได้จากนั้นก็ไปไนท์ปาร์ตี้กันต่อ หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีภาพถ่ายที่แสดงถึงความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างเด็กสาวคนนั้นกับชายสูงวัยที่ไม่ว่าใครต่อใครก็คิดว่าเป็นอาซิงกันทั้งนั้นได้ถูกโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีชื่อจางเสี่ยวฉีแล้วจางเสี่ยวฉีเป็นใครเธอคือหนึ่งในผู้เข้าประกวดมิสฮ่องกงในปีล่าสุด ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายนะครับแต่ด้วยรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับซัมหยุดลูกสาวของซิวซู่เจินเป็นอย่างมากอีกทั้งยังมีความกล้าได้กล้าเสียเกินเด็กชอบใส่กระโปรงแบบสั้นเสมอหูตลอดจึงเป็นที่สะดุดตาของสื่อมวลชนรวมถึงอาซิงของเราด้วย แล้วทั้งสองคนนี้รู้จักกันได้ยังไง พวกเขาได้รู้จักกันในงานปาร์ตี้บนเรือยอชต์ซึ่งอาซิงเนี่ยได้ให้ผู้ช่วยไปขอเบอร์ติดต่อจากเธอ แล้วก็เริ่มสานสัมพันธ์กัน แต่ด้วยนิสัยรักความเป็นส่วนตัวสุดๆของอาซิง เขาจึงกำหนดเงื่อนไขไว้ว่า เขาจะเป็นฝ่ายโทรหาเธอด้วยโปรแกรม WeChat และห้ามมีการบันทึกเสียงหรือว่าบทสนทนาใดๆเด็ดขาด และสองทุกครั้งที่พบกันเนี่ยเสี่ยวฉีจะต้องดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังให้แน่ชัดว่าไม่มีใครตามมา และจะต้องไม่ให้มีใครพบเห็นเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน และสามห้ามถ่ายรูปหรือคลิปใดๆโดยเด็ดขาด แหล่งข่าวยังบอกว่าอาซิงปฏิบัติตัวต่อเสี่ยวฉีอย่างดี คอยขับรถไปรับไปส่งเวลาที่เธอจะไปไหน แน่นอนว่าเมื่อมีข่าวเผยแพร่ออกมา ไอ้เสือยิ้มยากแบบอาซิงต้องออกมาปฏิเสธเช่นเคย โดยได้ให้ผู้ช่วยส่วนตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าอาซิงกับอีหนูเสี่ยวฉีไม่ได้สนิทสนมกันแต่อย่างใด เป็นเพียงผู้ร่วมทริปปาร์ตี้ซึ่งก็มีไปกันหลายคน พร้อมยังขู่อีหนูเสี่ยวฉีว่าให้ลบภาพเหล่านั้นออกจาก อินสตาแกรม ให้หมด เพราะมันผิดข้อตกลงที่พูดกันไว้ ว่าห้ามบันทึกหรือเผยแพร่ภาพใดๆเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะทำการฟ้องร้องและเรียกค่าเสียหายจากการละเมิดในครั้งนี้ ซึ่งปรากฏว่าอีหนูสู้ฟัดก็ไม่ได้นำพา ยังคงลงรูปเซ็กซี่เซ็กซี่และยั่วน้ำลายจากทริปนั้นต่อไป แต่คิดว่าน่าจะลบรูปที่ติดอาซิงออกไป แต่ไม่ต้องห่วงไปสำหรับสายเผือกว่าจะไม่มีเรื่องมาให้เมาส์มอยต่อ เพราะว่ารูปถ่ายที่ติดอาซิงเหล่านั้นอยู่ในมือนักข่าวหมดแล้ว และมันก็ว่อนเน็ตไปทั่ว หาแป๊บเดียวก็เจอ แม้จะมีหลักฐานหลายๆชิ้นที่ตำตา แต่ผู้ช่วยมือหนึ่งของอาซิงก็ยังแถไปแบบสีข้างซิบๆว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ไม่มีมูล และกล่าวว่าบางคนกำลังใช้สถานการณ์นี้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง เมื่อได้รับคำตอบแบบนั้น นักข่าวก็เลยยื่นคลิปนี้ให้ผู้ช่วยหัวเห็ดดูว่าเนี่ย แล้วนี่มันคืออะไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะแก่หรือคุณจะเก่งประสบการณ์ขนาดไหน ก็อย่าได้ริเล่นกับเด็ก เพราะเด็กก็คือเด็กที่มีความรักอิสระและมีความเป็นตัวของตัวเองสูง จะไปคุมมันให้ว่านอนสอนง่ายเหมือนยุคหลอหุ้ยเจียนหรือว่าจูอินไม่ได้หรอก อย่าลืมว่านี่มันเด็กยุคดิจิตอล คุณลุงจากยุคมือถือปุ่มกดจะไปตามทันอะไร อ๋อ แล้วด้วยช่องว่างระหว่างวัยที่ห่างกันถึง สี่สิบสอง ปี นักข่าวเลยเรียกปรากฏการณ์ครั้งนี้ว่ามันคือความสัมพันธ์ระหว่างปู่กับหลาน เสียเลยไม่ล่ะอาซิง คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ